เหมียวทำไรวันนี้เหมียวจะพาทำแกงส้มมะละกอใส่กุ้งค่ะวัตถุดิบจะมีตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาโขลกพริกแกงกันก่อนนะคะเหมียวใช้พริกแกงที่ซื้อจากตลาด2ขีด
ตามด้วยกระชายหั่นแว่น 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยปลาทูนึ่ง ถ้าเกิดปลาทูตัวใหญ่ก็ใส่ 2 ตัวก็ได้ค่ะ แล้วเราก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ
ค่ะ
โขลกให้ละเอียดได้เลยค่ะ พอพริกแกงของเราละเอียดแล้วก็ตักใส่ชามค่ะจากนั้นเราก็ตักน้ำร้อนใส่ในพริกแกงแล้วก็คนให้ละลายค่ะ
ค่ะ
ว่าพริกแกงเราโขลกมากับเนื้อปลาจะมีความเหนียว
ละลายยากเราจึงต้องมาคนข้างนอกให้แตกก่อนหลังจากนั้นค่อยใส่ลงไปค่ะเคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำแกงจะเดือดวันนี้เหมียวจะทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะเนื้อปลาเยอะนิดนึงถ้าใครไม่ชอบข้นมากก็สามารถใส่น้ำเพิ่มได้นะคะแกงส้มของเราก็เดือดแล้วเราใส่มะละกอลงไปได้เลยค่ะกดให้มะละกอจมสักนิดแล้วเราก็เคี่ยวต่อประมาณ5นาทีนะคะเนื้อปลาที่โขลกกับพริกแกงถ้าไม่ใช้ปลาทูใช้เป็นเนื้อกุ้งหรือเนื้อปลานิลต้มก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันค่ะเกลือลงไปสักนิดตามด้วยน้ำปลาผงชูรสและน้ำตาลปี๊บค่ะตามด้วยน้ำมะขามเปียกแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันทีหลังค่ะพอเราปรุงครบแล้วก็คนให้น้ำตาลและเครื่องปรุงของเราละลายนะคะเคี่ยวต่อไปจนกว่าขอบมะละกอของเราจะใสขึ้นค่ะเคี่ยวมาสักพักจนมะละกอของเราเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะรสชาติของแกงส้มมะละกอมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานนิดหน่อยค่ะถ้ารสชาติขาดอะไรสามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะคะเพราะว่าแกงส้มจะมีรสชาติแค่เปรี้ยวกับเค็มนำจึงปรุงไม่ยากแค่ใส่เครื่องปรุงให้ถึงแค่นั้นก็พอค่ะตอนนี้จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะเพราะเราจะใส่กุ้งลงไปแล้วค่ะเคี่ยวต่ออีก
คะ ใช้ ค่ะ
3-5 นาทีให้กุ้งของเราสุกถ้าใครไม่ทานกุ้งจะเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นเนื้อปลานิลก็ได้นะใส่เนื้อปลาก็อร่อยค่ะเคี่ยวมาสักพักมะละกอกับกุ้งของเราก็สุกแล้วเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะแกงส้มมะละกอเสิร์ฟคู่กับไข่เจียวฟินสุดๆค่ะ
แกงส้มมะละกอใส่กุ้งของเหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย